โอ้
เฮ้ย
โอ้ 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 ไอ้ยุงกบในหัวกันเนี่ย
ไปเลยเหรอ
เออ พี่ประดิษฐ์ ดูไม้ เออ โอ้ย ตาโน่น ลูกฟักซะ เอาว่ะ
ที่น้ำเนาะ
โอ้
ร้อยบ่อยก็
นี่ปันนี้โอ้ย ลูกฟักอยู่
เสร็จยับจังวันนี้มันรื้อเรา
โอ้โห ดูนะ ไปง่วนมั่ง หมูคนเดียวนะ มั่ม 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 ว่าไม่ทำเลย แต่มอง
ไป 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 กิน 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 กินได้ปะ
นี่ตำ
คอย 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 คอยนะ
นี่ นี่ รอบลาวต่อเดียวนี่
นี่มันกินได้ก่อนนะ เมียบัวไรหรือว่านะ ไป
เอา กับแกล้ม กับแกล้มมาเลยมั่งเหรอ
โอ้ คอย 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 รู้ว่าต้องมันบอกแล้ว
เออ มึงกินผักไม่หยุดต้มได้
เออ ต้มมั่ง
เออ มันกินมันจริงว่ะ หยิบยอดหยิบดีได้นะ
หยิบดีไปกินยาก
นี่ เออ
อ่ะ ไปมาทาง กินผักกาด กินนี่พี่ลงมา มา ย่า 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 โอ้ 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 ไอ้ยา ยุงมันก็อยู่มาแม่หัว ร้อยไอ้เรื่องมา
เดี๋ยวอ้วนตัวเดียวนะไอ้เหี้ย
ไอ้ยะ
ประมาณกี่กิโลได้นี่ตัวนี้
ตาม
3 โลได้นะ
3 โลอยู่ไหนครับ
ในบ้านในบ้าน
ครับ
ไอ้ไรก็อยู่ที่แกมาเลยยุ่งไหมหรอ
ไหน
หันที่แกมาที่แกมันเออหันที่แกมาไอ้ไรนะ
ไหนหลังไหน
ที่แกมันที่แกมัน
เนี่ย
นั่นไงยุ่งไหมอ่ะ
ไอ้ได้เหล่าแต่นู้นว่าไหนไปมั่งไหนยุ่ง
ยุ่งเข้าไปเลยมาว่าแล้ว
ไอ้เหล่ายุ่ง
ไอ้ยุ่งครบนี่ว่ากันเลย
ไอ้เลยอ่ะ
ไม่เขาบอกอ่าน
ไม่ครับมันรู้มากเลย
ไอ้ไรไปลอง
เราม่วง
น้อย
นี่
แล้วต้องไกลตัวมันนี่เยอะนี่
โอ้เพื่อแต่จะตอนมาเออหลวมไม่พอ
เรากลัวปลาเบนได้รักเล่หนึ่ง ห้ามจังนะโอ้ยยาเลยตา
เละไปด่ะไอ้จ้ะได้ตัวหัวหนู แต่นี่กินไก่ก่อนวันนี้
ไงก่อนนะ เบอร์นำเดือดแล้วถึงใส่ได้มั้งแล้วเดี๋ยว
ใช่อย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้ไร
วัวเรื่องกลุ่มวัวมัวเตรียม
อ๋อถึง
ใช่
ถึงตามตัวได้เนี่ย
ส้มม่วงเนาะ
อ๋อต้มม่วงนะ
ครับ
เดี๋ยวเกียร์ใส่ไก่ก่อน
โอ้ใช่ส้มม่วงก่อนดีวะ
อ๋อครับโอเค
ส้มม่วงจ้ะ
ที่โอนจังนะ
ไปเลย
15ยกยก16ยนยน
มันเลยเนาะไอ้ปั้นนี่ก็แก่ นี่
ได้ลงได้ไอ้ยา
ก็ได้กินตั้มตกตก
เออกุ้มโปรเลย
ครับดูเด็กดูเด็กก็ตั้มเลยหมด
แต่แกเลยมันลุกเล็กมันนั่น
แต่ตั้งหม้ออยู่เนาะ
มึงเล่
ไม่กินไม่กินเลยเนาะถ้ากินแล้วมัน
ไอ้วะไอ้วะไอ้วะเดี๋ยว
ครับ
ถึงเปื่อยไหมนะ
เปื่อยเลยครับ
นี่จิ้มน้ำหน่อยดีกว่าขึ้นได้ไหม
เข้มข้นจังน้ำ
เปลือกพอดีมั้ย ร้อน
โลนคอยกับเต็บดึงเปรี้ยวร้อยจังเลย
ร้อยยังนะ
ครับผม
ได้เลยเขากันนะ ก็ต้องกินมันนะ
อันนี้ร้อยวะ
แล้วว่านะ
ร้อยคุณอะเบบกัน
มันร้อยละต้องกินกันร้อยเนี่ยเรามาต้องกินกันนี่กันร้อยวะเนี่ย ไอ้เลย
ใส่ไม่ยัง
อ่ะเฮ้ยอย่าจิ้มแล้วกันตักตักตักกูได้จิ้มมั้ง
ร้อยจัง
ลองเออไม่ใจเล่น
โอ้ก็ยิน
ครับ
อย่าเพื่อเหนือมันก็เล่
ไก่บ้านต้มส้มม่วง ไก่กระสดส้มม่วงกระสด จิ้มน้ำก่อนยำก่อน
แต่ว่าถ้าไก่อ่อนๆกินไม่ดีหน่อยมันไก่อายุ
อย่าข้าวเลยนะ
ครับ
มันเปื่อยมันนัว ไอ้ยา ร้อยร้อยร้อย กับจิ้มอะไรกับร้อยมาร้อย
ร้อยเลย
ไอ้เรื่องจิ้มมันเลย ดูมันน่ะกลางอ่ะไม่เกี่ยวกับน้ำไม่ได้ตอนนี้
ร้อยจังเลยไอ้ยา ไอ้ยา
เปื่อนก็มั่งจ้ะ
เจ็ดมั่งเจ็ดมั่งครับปะ
ร้อยไปเหรอ
ไม่เจือผมก็เจือ
เฮ้ยไม่เหรอ
เว้ยจังมากเลย
อันนี้อะไรล่ะเนี่ย
หมูร้าน
ดู
รับมันลาวเฮ้ยไว้เด็กนะเราไม่เล่นลูกที่
พวกกินถูกก็ถูกที่เลย แต่ไม่รู้ลงเลขที่ไหนเลย น้ำเข้มข้นกับท่านผู้ชม เค็มเค็มเค็มร้อยร้อยร้อย
กินน้ำมั่งอ่ะเช่น
แต่นี่กัดไม่ได้กับจบ เอาไปดูดิหลับดิ ร้อย
ตัวหล่อๆมาตั้งเลยนี่นะ
จบจบ
ไอ้นี่เดี๋ยวมันเกี้ยหยิบหลีเดี๋ยว
คนลาวนี่หลังกันได้เลย
หลังแกนมันเกี้ยเม็ดหยิบหลีประกาศเลยจ้ะ
เนี่ยไม่ไหวไม่ได้จริง
ไม่ต้องไหว
โอ้ไอ้ตัวนั้นเคี้ยต้องกินตีนใช่ไหม
ไม่น้ำมันนี่นะ
น้ำยัง โอ้โห
มันเบลอร้านน้ำไว้ก่อนนี่
ตายโอ้หนังกูมีอาบแล้ววันนี้
ก็นั่นแหละที่ลองอาบน้ำตาลได้มั้ย
คุณร้อยเนาะ มันคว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 ันเลย
เม็ด
ก็ปวดอะไรเปลือกไงเนี่ย
ไอ้มัน
อะไรเปลือกไง
ไอ้มันยอด
ว่ามันขึ้นจังก็เพราะเรานี่
ครับ
มาตามมาดูกัน
มัน คือเราอยู่เป็นเนี่ย ไม่ใช่เรากินไม่ตามบ้านที่
นั่น
หลังจากเลิกงานเดี๋ยวต้องกินแหละกันปักป้อน
ญี่ปุ่นพอ เหล้ากินเหล้าพอเมานี่ก็ว่า เดี๋ยวเราไม่เบียร์เดี๋ยวเหล้า
คือที่รับตามันจะคือนึกถึงติดก้นลิ้นปลายลิ้นมันก้าวถึงก่อนนี่ก้าวถึงร้อนมันก้นลิ้นถึงกลืนในลำคอนี่ไงมันต้อง คิดก่อนนี่ไง พอลงนึกอยากชื่นใจครับผม
ร้อยใช่ไหม
ร้อยครับนี่ครับ นั่งไก่ เป็นหุ่นเลย ติดหน้าเมื่อกี้
มัน คนจริงคนยาง
แต่เมนูนี้ผมฟันตรงเลยวัน
ร้อย
เกือบป้านก็ว่าป้านเกือบรอบไม่ตกในให้100%เลยก็มาอร่อย
ร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับลองสั่งมาเลยครับไก่บ้านต้มส้มม่วง แต่ว่าไก่ต้องแกะคิดไหม
ตะกี้
จะกิบลองก่อยมีอายุเนาะ
ตาไก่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 อ่อนมัน
จมม่วงไม่ตันเปื่อยเนาะ
ไม่นุ่มมันไม่นุ่ม
ไม่ตัดเปื่อยนะ
ครับมันไม่ตันข้าวต้ม
ต้องไก่ที่ว่า
อายุตอนนี้
สักนิด
ครับ
จะเข้มข้น
นั่นนะ
กับลองทำอะไรกับเมนูง่ายๆจากสนิทบรรทุงกับ
กล้องเตะแล้วน้อง ปีก็
ปลาไปลงร้อนไหม
ปีก็ใจว่าน้องร้อนน้องร้อนเดี๋ยวว่าร้อย
ไม่ร้อนไม่ลง
กับกล้องเตะกล้องเตะตัวยาต้มลาว นั่นเนี่ย ไอ้ร้อยมันเนี่ย เครื่องบด
เราขึ้นบนรอบอย่างเจ้าเลยไปลง
มันเละเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวมันไม่อันเลยน้อง
แค่กาวหลวง
กล้องธรรมดา มันก็มั่ว
ไม่รู้มันแค่กาวหลวง
นั่นเลย ขนาดว่าตกในเพลงร้านเลยตัวกินเล่แต่อย่างเกี้ยเลย
อย่างเจ้าเลยวะเนี่ย
นั่นเลยอันนี้ก็เหมือนกันเลย
เออมันใช่มันใช่
ได้แรงเหรอ
ได้ได้ได้ มันเป็นเตตั้งกันนี่มันเปรี้ยว
นึกโบไม่เลยอ่ะ
โป ถ้าโปนี่ไอ้นี่เนาะ
ไอ้นั่นไอ้ไร
ไอ้นี่น้ำลังก็
โอ้ลืมยืนไปแล้วไอ้ยาข้าวเราพอดีลืมเนี่ยลืม
ตัวที่ไปแล้ว
เอา
ไอ้นี่ปูโจ ตั้ง
ร้อยปูเขา
ออกเจอไม่แล้วนะทุกคนนะทั้งตัวนิ่มทั้งปู ตีตั้งไว้เด็กน้อย เมื่อเกิน
หัวก็ไม่ยิ้ม
ลูกก็ดิยังหมดดิ ลูกก็มันนึกกับรอยเลยห้ากุ๊ก
สามสอดไม่เลย
เกือบ
จัดมันร้อยปู
เอาหัวนั้นสามสอดไม่เลย
ครับ
ส้มม่วงก่อนว่านะ
มากินก้อยได้ไหมล่ะ
ก็เปรี้ยวๆเนี่ยมันผีร่วงรอไป
มันซาโก้นะ
อืม
หรอยไหม
ได้เรื่องสอง
นี่ก็ว่าต้มลูกหลักกินดี แต่ผมไม่เชื่อเลยว่าลูกหลัก
ต้มไก่ต้มม่วงไอ้ยะ
ไอ้นี่กินดี
ว่าเปลือก
กินดีว่า
ได้เลยว่า
ร้อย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 
คนแก่ล้น คนแก่ล้นปีเนาะ
ไม่หลังก้อย หลังก้อย หลังก้อย
อย่าแม่แต่
ตั้งปูมาตาอ้วนเลย ไอ้ยะ
เบิกปลาให้ตักรัวลาว ให้กว้างๆ กันนี่ ปานนั้นเลย
เฮ้ยยะ ไอ้ยะ
มันดีละเด้อ น้ำตาลก็ดี
จาดเกือกนี่นึกถึงเราไม่เบาๆ นะ
มันหรอยเนาะ ได้ของนั่นนะ
ใส่ลิ้นทิพย์จริงๆ นั่นแหละ
ไอ้ยะ เดี๋ยว เปื่อย
หรอยแล้วนะ ครับ หรอย
นี่หน้าบ้านนี่ เอาตาได้เอ้ย ป้อ ไอ้ตาหลังไม่ต้อง
น้ำตาลดี
น้ำตาลดีใช่ปะ
ครับ
พอไอ้นั่นแหละมึงล้าน กลับบ้านกันสักทีได้มันดีว่า
กลับบ้านกันสักทีแล้วมันดีว่า กลับบ้านกันสักทีแล้วมันดีว่า
กลับไปแลลูกแลเมียใจมาเราล้านเออ ให้สำราญใจที่มันมาตามลูก ตามผัวมันไม่ช่วยเลย
ตามลูกตามผัวมันไม่ช่วยเลย ตามลูกตามผัวมันไม่ช่วยเลย
มันมาใจมาแล้วครับ มันมาลักของผัว ของผัวของลูก แต่มันถูกจะดีว่า
แล้วของผัวของ
ลูกแล้วมันดีว่า ของผัวของลูกแต่แล้วมันดีว่า สามสี่คนใจมาแล้วน้องบ่าว เรามานั่งกันสามสี่คนแล้วใจมาน้องบ่าว ให้เข้าคัน น้องบ่าวเออ ให้เข้าคัน สัมพันธมิตร ให้มันติดต่อ
สัมพันธมิตร แล้วว่าติดต่อ สัมพันธมิตร แล้วว่าติดต่อ
รักน้องของพี่กันจะดีว่า รักน้องของพี่กันดีว่า
กดไลค์ กดแชร์
ครับพี่น้อง
รายการเสน่ห์บ้านทุ่ง
กดนุ้ยกดเย ส นี่มันบ้านทุ่ง
เคยเห็นหัวช้างหรอ
ไม่ถูกเลยน้อง
เมาแล้วก็มัน
หมดแล้ว หมดแล้ว นี่เป็นเรื่องหมดแล้ว ว่าไม่ถูก
ผมว่าแล้ว
เอาจากนี่แล้ว
ว่าไม่ถูก กรกมั่งมันปลื้อแล้ว
ว่าไม่ถูกเลย หมูได้หมูกาดได้แล้ว ว่าถูกมั่งไม่ถูกมั่ง แม่มันหรอยน้องน้ำตาล อะไรเนี่ยนะ หรอยน้องนะ
พี่หลวง ถ้าได้ปานนี้ทุกวันนะ
ได้แรง ไอ้น้องได้แรง เอ้า น่ากลัวเลย